แม้ว่ากระแสของเกมแนว MMORPG จะไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ถ้ามันมีให้เลือกเล่นบ้างก็คงจะเป็นอะไรที่ดีกว่า และ Crystal of Atlan นะครับ คือหนึ่งในเกมที่ผสมผสานความเป็นเกม MMORPG แบบ Old School เข้ากับระบบเกมที่ทำความเข้าใจได้ง่าย และที่สำคัญคือสนุก แต่ภาพรวมเกมนี้จะเป็นยังไง วันนี้ขอมาเล่าให้ฟังกันครับ สำหรับพื้นฐานของเกม Crystal of Atlan นั้นนะครับเป็นเกม MMORPG นั่นหมายถึงผู้เล่นจะได้พบเจอวิ่งสวนหรือว่า interact กับผู้เล่นคนอื่นๆในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันได้ จะจัดตั้งปาร์ตี้ไปลุย dungeon ยากๆด้วยกัน ลงสนาม PVP ต่อสู้กันก็ทำได้หมดเลย ใครเป็นแฟนเกม MMORPG ยุคเก่าๆเนี่ยน่าจะคิดถึงระบบนี้กันน่าดู แต่อะไรที่มันไม่เหมาะกับยุคสมัยก็ต้องดัดแปลงให้ร่วมสมัยแทนนะครับตามหลักแล้วเนี่ยเกมแนวนี้สมัยเก่าจะเป็นเกมแบบไฟบังคับที่คุณต้องเข้าสังคม ต้องหาเพื่อนฝูง เวลาเก็บเลเวลด้วยกันก็ต้องจับปาร์ตี้ไปด้วยกันจะสะดวกสบายกว่า และปลอดภัยกว่ามากนะครับ แต่ว่าเกมนี้ไม่ต้องนะเพราะว่าทุกอาชีพสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้เวลาเล่นคนเดียว และมันจะเป็นเกม MMORPG ไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของอาชีพ ในเกมนี้จะมีอาชีพที่ต่างกันถึง 4 แบบ และแต่ละอาชีพก็จะมีรูปแบบการเล่นที่ต่างกัน รวมไปถึงสามารถเปลี่ยนคลาสต่อเลเวล 15 และ 45 เพื่อทำให้จุดเด่นของอาชีพนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก จะเลือกเล่นสายไหนก็แล้วแต่ความชอบนะ เพราะว่ามันสนุกแทบจะทุกอาชีพเลย และนอกจากการฟาดฟัน combo บนภาคพื้นดินแล้ว เกมนี้แทบจะทุกอาชีพนะครับยังสามารถงัดศัตรูให้ลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วทำการ combo กลางอากาศได้ด้วยทำให้ทุกอาชีพสามารถลุยซัด combo ได้แบบเดือดๆนะครับ ถ้าใครได้ดูไลฟ์ที่เราเล่นเกมนี้กันในวันแรก ตัวละครสายจอมเวทของพี่กันยังสามารถ combo ได้มากกว่า 4,000 combo นะครับ มันขนาดไหนก็ดูเอาได้เลย แต่ถ้าคุณจะสลับไปมองหาเพื่อนเพื่อมาช่วยกันเล่นบ้าง เกมนี้ก็ยังมีคอนเทนต์ที่รองรับอยู่ไม่น้อยนะครับ ตั้งแต่การตั้งตี้ช่วยกันลง dungeon หรือจะไปซัดกันในโหมด PVP ก็ทำได้ และทั้งหมดที่ว่ามานี้ยังคงเป็นแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยของเกมเท่านั้น ในเกมจริงที่จะเปิดนะครับก็น่าจะยังมีคอนเทนต์หรือว่าฉากต่างๆอีกมากมายรอให้เราไปสัมผัสเพิ่มกันส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าแฟนๆส่วนใหญ่จะกดข้ามกันนะครับแต่ว่าถ้าใครตามอ่านดูจะพบว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจรอให้เราไปหาคำตอบกันอยู่ไม่น้อยเลย เรื่องราวของตัวเอกจะเป็นการที่เราเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่ของกิลด์ที่ถูกส่งมาช่วยเหลือหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งนะครับจากภัยพิบัติที่เรียกว่าการเสื่อมสลาย และมีพวกศัตรูที่เป็น monster ประหลาดบุกโจมตี ส่วนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็หวังว่าเราจะได้เห็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากขึ้นในอนาคต หรือถ้าย้อนดูเนื้อเรื่องได้หน่อยก็ยังดีนะครับเพราะว่ามันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมสนใจมากๆ การควบคุมเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะหยิบยกมาพูดถึงนะครับแม้จะเป็นเกมที่ออกแบบมาให้รองรับการเล่นทั้งบน PC และบนมือถือ แต่การควบคุมของทั้ง 2 แบบนั้นก็ถือว่าไม่มีใครแพ้ใคร โดยเฉพาะของเราที่เล่นบน PC นะครับฟีเจอร์ที่โดดเด่นอย่างแรกเลยก็คือการรองรับ 120 frame rate กับเกมแอคชั่นความเร็วสูงแบบนี้นะมันส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกตอนเล่นมากๆ ยิ่งตอน combo เดือดๆยาวๆเนี่ยโอ้โห frame rate สูงๆนี่มันฟินดีจริง แต่บนมือถือก็ดีเหมือนกันนะครับและปรับการตั้งค่าได้ละเอียดเพื่อให้เหมาะสมกับเครื่องที่เราเล่นสำหรับคอนเทนต์อื่นๆของเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว MMORPG ที่พร้อมจะสูบเวลาคนเล่นนะครับที่ติดพันแบบสุดๆได้เลย การหาวัตถุดิบการลง dungeon ฟาร์มทรัพยากร หรือแม้แต่โหมดพิเศษที่เหมือนกับโหมด Horde นะครับก็ไม่ได้ใช้เวลาในการเล่นนานมากนักแถมสนุกมากด้วย ถ้าจะเอาแค่สะสมเพชรรายวันเนี่ยเล่นแป๊บเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับแต่อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังสามารถปรับปรุงและขัดเกลาให้ดีขึ้นได้สำหรับตัวเกมนี้ เช่นการวาร์ปไปวาร์ปมาเพื่อซื้อของนะครับทำของหรือว่าอัปเกรดตัวละครที่กว่าจะเสร็จแต่ละชิ้นเนี่ยก็วุ่นวายไม่ใช่น้อยเลย นั่นเพราะเกมยังใช้ระบบแบบ old school ตัวละครเราไม่ได้รับจบนะครับหรือว่ามีเมนูขึ้นมาให้เรากดทำการจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องเดินไปหา NPC เหล่านั้น พอกด craft แล้วก็ต้องมีแอนิเมชันการสร้าง ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจเกมเมอร์ยุคนี้ที่ชอบความรวดเร็วคลิกเดียวจบสักเท่าไหร่นัก และสุดท้ายนี้ใครที่สนใจเกมเบาๆ สนุกๆ แบบ old school หรือว่าเป็น MMORPG ร่วมสมัยแบบเกมนี้นะครับเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อรอเล่นเกมเต็มกันได้แล้ววันนี้กับเกม MMO Action RPG ตัวใหม่ตัวนี้นะครับหลังจากที่ได้ลองเล่นมาในช่วง CBT เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ผู้เล่นควรจะมาลองสัมผัสด้วยตัวเอง ยิ่งถ้าคุณชอบภาพสไตล์อนิเมะและการต่อสู้สุดมันเนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วตอนนี้นะเพื่อลุ้นรับของรางวัลสุดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็น Apple Trio สุดเทพ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 16 Pro Max นะครับ1 TB Apple Watch Ultra 2 และ AirPods Max นะครับ มีแจกเครื่อง PlayStation 5 และ Controller Razer และอีกมากมายเลยด้วย ว่าแล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Crystal of Atlan